กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนายเลนคนเดิมกับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ E-Clutch นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ มอเตอร์ไซค์ของเราจะ เละ อย่างแน่นอนนะครับ ใช้คำว่าอย่างแน่นอน <laughs> ดูจาก การแต่งตัวของผมแล้วนะ ชุดกันฝนเต็มรูปแบบนะครับ พร้อมเละ ตอนนี้ที่ ยังไม่ได้ติดอย่างเดียวคือ กันฝ้านะ เดี๋ยวนี้เราจะวิ่งเส้นเลียบด่วนกันนะครับ เพราะฝนไม่น่าไหวนะฝนตก อาจจะมีเสียงลมเข้า เยอะอยู่นะวันนี้เพราะว่า ต้องเปิดกระจกไว้นิดนึงนะครับ ไม่งั้นฝ้าขึ้น เพราะว่า ชิลสีทองอันนี้ยังไม่ได้ใส่กันฝ้านะครับ ก็น่าจะ ลำบากนิดนึงนะ นี่ก็จะไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะครับ ค่อยๆไป ให้ดูเลยว่าน้อง E-Clutch ของเรา ก็ลุยฝนสนุกนะ <laughs> จริงๆมันหนักกว่านี้นะครับ อันนี้คือมันซาลงบ้างแล้วนะไม่ใช่หน้าฝนนะ เจอพายุหอยหมีเข้าไปรู้เรื่อง เดี๋ยวผมจะลองปิดชิลดูนะ อันนี้อยู่ปิดชิลแล้วนะครับ แต่ก็ผมมองไม่เห็น ถ้าต่อให้ติดกันฝ้าที่ชิล แต่ที่แว่นก็ขึ้นเหมือนเดิมนะ <laughs> แต่ถ้าขับด้วยความเร็วหน่อยก็ ก็จะได้อยู่นะครับ ฝนตกมันก็อากาศเย็นนะ แต่ก็อย่างที่บอกครับเละ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะยอมเละนะ แล้วเย็นค่อยมาล้างทีเดียวนะ เดี๋ยวถ้าฝนตกแบบนี้ทุกวันก็ไม่ควรล้างรถปะ ถึงมันจะแบบค่อยๆลงแหม่ๆมันก็ มันก็เละนะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวจะหาซื้อเสื้อกันฝนสีดำใส่ ให้มันเข้ากับรถหน่อยนะ เพราะว่านี้มันเป็นสีออกกลมๆนะ นี้เอาของสำรองใส่หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบสำรอง ถุงมือ ใช้ของสำรองหมดเลยนะครับ จริงๆก็มีหมวกสำรองนะครับ แต่ว่าหมวกสำรองเนี่ยไม่ได้ setting ตัวของวิดีโอไว้นะ หรือแบบขาจับกล้องนะ หวังว่าเสียงวันนี้จะออกมาพอฟังได้นะ ได้คุยเล่นกับเพื่อนๆด้วย แต่บอกที่ทำงานนะครับว่าฝนตกหนักมาก ตอนขับฟอร์ซ่านี่คือฝนไม่กลัวเลยนะเพราะว่ามันไม่เลอะไงฟอร์ซ่ามันก็เลอะแค่ช่วงล่างอ่ะ คนขับอ่ะคนขี่อ่ะมันไม่เลอะครับเพื่อนๆเราใส่เสื้อกันฝนใช่ เสื้อกันฝนเต็มสูบเปิดชิลเต็ม แล้วก็บิดได้เลย แต่ถ้า bigbike เนี่ย คนขับเลอะด้วยเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีบังโคลนหลัง มันดีดเต็มเสื้อเลยนะบอกเลย แล้วก็เข้าหน้าด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เข้าหน้าคือดีดเข้าหน้าหมด หมวกนี่คือ เละนะ อืมตอนนี้ผมไม่รู้ว่ากล้องผมเละเทะไปขนาดไหนแล้วนะครับ เพราะว่าตอนวันก่อนหน้านี้คือหมวกนี่คือเละ เละเทะเลย เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เปิดคลิปด้วย E-Clutch ลุยฝน ตอนนี้ก็คือรถก็มี ครอบถังโหนกแล้วนะครับ ติดกันล้มครอบถังโหนกเรียบร้อยนะ ก็พอใส่ครอบถังโหนกแล้วผมรู้สึกว่าผมขับสบายขึ้นเพื่อนๆ เพราะว่ามันเหมือนมันมีอะไรมา พักพุงอ่ะมารับพุง <laughs> แล้วมันแล้วมันดีขึ้นจริงๆแบบมันเหมือนเราขับสบายขึ้นนะครับ ตำแหน่งท่านั่งมันดีขึ้น แบบงงๆเลยอ่ะ มันมารับพุงผมแบบ ดื้อมาก เนื่องจากเราใส่ชุดกันฝนเต็มรูปแบบแล้วเราก็จะขับลุยเต็มที่นะครับ ไม่ต้องกลัวตัวเองเละนะ ติดตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ ผมรู้สึกแบบมีอะไรมารับพุงผมนะโหสบาย สบายเลย ไปไม่ได้ฮะ จริงออกขวาไปได้นะครับแต่เดี๋ยว ไปตรงกลางนี้แล้วกัน รอหน่อย ตอนนี้ก็ครอบถังโหนกมาแล้วกันล้มมาแล้ว เดี๋ยวคงต้องประหยัดหน่อยครับช่วงนี้ ช่วงนี้คงต้องประหยัดยาวๆ ใจอยากได้กล้องใหม่นะ Action ห้า Pro ก็ยังอยากได้อยู่ ตอนนี้ถนนก็ลื่นนิดนึงนะครับ แต่เราใช้ Diablo Rosso สาม ก็น่าจะเอาอยู่นะ อืม ชุบ รถคือมัน คือขับแล้วมันเละทั้งคันอะเละยัน เละยันหมวกอะ จริง เละยันหมวกจริงเพื่อน มันไม่ได้เละน้ำฝนนะ มันเละน้ำแบบ น้ำดีดอะ <laughs> เดี๋ยวผมตัดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อ ก็ไอน้ำจากหม้อน้ำขึ้นมาเลยนะ เห็น Forza เจ็ดห้าศูนย์แล้วก็อยากได้นะครับ แต่รู้สึกคันมันใหญ่โตมากเลยนะ สี่แสนหนึ่ง ก็น่าต้องมีเดือนละแบบ เจ็ดแปดเจ็ดพันไหม เพราะขนาดคันนี้ยังหกพันเลยนะ แซด แปดร้อย อะ ขับขี่ปลอดภัยนะครับทุกคน หน้าฝนจะขนาดไหน อื้อหือ ติดตั้งแต่ตรงนี้ไม่อยากพูดเลย <laughs> ฝนตก ฝนตกถุย ฝนตก รถติด เป็นของคู่กันเพื่อนๆ นี่ขนาด เก้าโมงสี่สิบแล้วนะ เมื่อวานคือน้ำท่วม ดูในข่าวครับ มีแต่น้ำท่วมเต็มไปหมด ไปเรื่อยๆแล้วกัน ว่าเขียวไม่มือไหมปวดข้อมือไหมมือแดงไหมก็ผมว่ามือไม่มีปัญหา ไม่อยู่ที่เรานั่งถูกไหมแต่ถ้านั่งผิดท่าทำผิดท่ามันก็อาจจะทำให้มือชาได้ ใช่รู้สึกดีที่ทำนะเออแบบมันมาค่ามันทำง่าย มันทับพุ่งไป ปกติมันจะแบบถ้าเราพุ่งไปมันได้ไม่เดียว มันทับพุ่งปกติ มันต้องใช้หน่อยห้าห้าห้าหก การกี่เป็นได้หน่อย แล้วก็ขอให้มีการชนตุดก็พอที่มันชนตุดนะที่มันแบบมันไม่แบบคนใหญ่คนน้อยทุกตอนไหนมันต้องใช่ไหมที่ตุดแตกมันไม่ตุดมันใหญ่ว่าไม่ได้เจ็บมากแค่ตุดแตกนิดหน่อย เมื่อวันก่อนศุกร์ที่ผ่านมาตัวที่ชนยางแบบทุกอย่างทุกรอบ ไม่ขอโทษครับไม่น่าพูดยัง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 แต่ก็แล้วไม่ได้ไม่ได้แต่มันทุกอย่างเลยมันดูการเลย เราเราไม่เขาเราเนี่ย ที่ไปต้องนี่เราได้กี่ได้โต ที่ไปที่ไปไปหลับเรื่องที่นั้น ถ้าปัญหานี้หมดก็ก็บอกได้กันเอาไปสุ แล้วก็ขนมสี่ห้าปี ยกไปเรื่อยไปเรื่อย ไม่ไหวน่าจะเยอะไปหน่อย ดูตรงนั้นเยอะสิบห้าที เข้าใจไหมเข้าใจไหม เขาไม่ ไปได้แต่ว่าเขาเป็นไหม ถ้าทำอะไรไหมให้ตอบมาก Yeah. ชิวมากเลย นี่เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเลย เดี๋ยวข้างในไปอ่ะเราจะแซงแซงอะไรวะ ไม่ยากเลย กินอะไรแบบสุด ชุ่ม ชุ่มฉ่ำ ชุ่มด้วยเละด้วย สุดยอดไปเลย วันนี้ก็ฝากไว้ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ